แชร์ ห้า เทคนิคนะครับทำนายหน้า TikTok ฉบับเวอร์ชั่นของคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ วันก่อนโค้ชบีไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับเขาเปิดหัวแบบนี้นะครับคือแชร์ ห้า เทคนิคของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เรียกว่าเอาว่าโค้ชบีต้องหยุดนิ้วดูกันเลยทีเดียว มียอดวิวสูงถึง สามแสน วิวเข้าไปแล้วครับคน save โพสต์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครั้งคนแชร์โพสต์ หนึ่งพันแปดร้อย ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเปิดหัวดีนะครับผมยังไงคุณก็มีชัยไปกว่าครึ่งเทคนิคที่เขาใช้ก็คือการเปิดหัวคลิปแบบผิดธรรมชาติคนทั่วไปครับผมมันผิดธรรมชาติตรงที่ว่าคนทั่วไปเขาแชร์เทคนิคของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่คลิปนี้มาแชร์เทคนิคของคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จคนก็หยุดนิ้วดูนั่นเองครับถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าคลิปเต็มๆเป็นยังไงตามเข้าไปส่องช่องเขาได้นะครับโค้ชบีปักลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับและถ้าเกิดคนที่อยากประสบความสำเร็จในการทำ TikTok แบบจริงๆจังๆนะครับโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณนะครับคอร์ส TikTok โค้ชบีมีสองแบบนะครับแบบออนไลน์แล้วก็แบบสอนสดแบบออนไลน์นั้นเนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนแล้วทันทีนะครับผมสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยนะครับไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับมีทั้งหมดสิบบทใหญ่ๆยาวยี่สิบชั่วโมงเรียกว่าเป็นคอร์ส TikTok ที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทยแล้วครับสอนทุกๆเรื่องใน TikTok นะครับตั้งแต่คุณสมัคร TikTok สมัคร seller เชื่อมช่อง seller กับ TikTok ดึงสินค้าจากร้านอื่นเข้ามาขายในร้านเราเองนะครับการเป็นนายหน้า TikTok การดึงสินค้าการติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนะครับเทคนิคการทำคลิปการทำคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดูการคิดคอนเทนต์ยังไงไม่ให้คอนเทนต์ตันนะครับการเปิดคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดูครับแม้กระทั่งนะครับวิธีการตัดต่อคลิปและการยิง ad ก็มีสอนอยู่ในคอร์สคอร์สนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับและอีกแบบนึงนะครับเป็นแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านเลยครับผมซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่หลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับให้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินถึงวันที่จะจัดขึ้นในรอบต่อไปได้เลยครับและคนที่สมัครคอร์สคอร์สนี้นะครับจะได้สิทธิพิเศษหลายประการเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับคุณจะได้คอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยแถมให้คุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันครับและข้อที่สองนะครับในวันเรียนนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องนะครับบันทึกภาพการสอนของโค้ชบีในวันนั้นเอาไว้ด้วยครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุเลยนะครับและข้อดีข้อที่สามนะครับสำหรับคนเรียนคอร์สสอนสดก็คือโค้ชบีจะแจกหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณด้วยในวันเรียนนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญสำคัญในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วและมีเงินก็ซื้อหนังสือเล่มนี้ไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายที่ไหนครับมีแต่คนที่เรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีเท่านั้นที่จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปและข้อดีข้อที่สี่นะครับของการเรียนสอนสดนั่นก็คือคุณสามารถเอาปัญหา มาปรึกษากับโค้ชบีได้โดยตรงเลยนะครับในวันเรียนสดโค้ชบีจะเปิดช่วง free time ให้คุณปรึกษานั้นเนี่ยหลังห้าโมงเย็นไปแล้วนะครับยินดีให้คำปรึกษาแก้ช่องตรวจช่องแบบ case by case ไม่จำกัดระยะเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากเจอตัวโค้ชบีอยากปรึกษาโค้ชบีตัวเป็นๆแนะนำให้เรียนคอร์สสอนสดได้เลยและข้อดีข้อที่ห้านะครับโค้ชบีจะแถมนะครับคอร์สสอนสั่งของจากประเทศจีนให้คุณไปด้วยฟรีๆอีกหนึ่งคอร์สคอร์สนี้เป็นแบบออนไลน์นะครับซึ่งจะสอนให้คุณนะครับสามารถสั่งของจากประเทศจีนมาขายได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องรู้ภาษาจีนเลยแม้แต่คำเดียวนะครับคุณนั่งเฉยๆอยู่บ้านนะครับสั่งของแล้วอีกเจ็ดวันของก็มาส่งถึงหน้าบ้านคุณจะเคลียร์ทุกปัญหาในการสั่งของจากจีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนส่งนะครับการนำเข้านะครับการเคลียร์ภาษีทุกทุกอย่างมีเบ็ดเสร็จอยู่ในคอร์สนี้แล้วเป็น one stop service อยู่ในคอร์สคอร์สนี้คอร์สเดียวจะแถมให้คุณฟรีๆเลยไม่เก็บตังค์ครับถ้าคุณเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีถ้าสนใจคอร์สสอนสดนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์